สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพี่น้องทุกท่านครับพี่น้องเคยมีชีวิตเหมือนอยู่ในปากปลาแบบโยนาบ้างไหมครับ วันนี้อยากจะมาหนุนใจนะครับในพระธรรมโยนานะครับพระธรรมโยนาเป็นพระธรรมที่มีตอนน้อยมากๆนะฮะมีแค่4บทเท่านั้นเองนะครับแต่ละบทเนี่ยก็จะสอนอะไรเราหลายๆอย่างนะครับ ในพระธรรมโยนานะครับบทที่1จะเป็นช่วงที่โยนาปฏิเสธนะฮะการทรงเรียกของพระเจ้านะครับเราจะสังเกตได้เลยครับว่าเมื่อพระเจ้าเรียกให้โยนาไปประกาศที่เมืองนีนาเวนะครับผมซึ่งเป็นเมืองของชนเผ่าอัสซีเรียนะครับซึ่งเป็นศัตรูกับอิสราเอลมาอย่างยาวนานโยนาไม่ไปทำครับเขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่ปฏิเสธการไปเผยพระวจนะนะเขาหนีลงมาทางตอนใต้นะครับหนีมาที่เมืองทาราชิตนะฮะแล้วก็ขึ้นเรือหนีไปนะครับ พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวที่ชีวิตเราอาจจะต้องทำในสิ่งที่ เราอาจจะไม่ได้อยากทำมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราชอบครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พึงกระทำเช่นเดียวกันครับโยนาตัดสินใจโดยการใช้อารมณ์นะฮะ ไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกนะฮะแต่เขาใช้อารมณ์ของเขาเองเนี่ยเลือก การกระทำที่เขาปรารถนาก็คือการหนีไปนะครับไม่ไปประกาศเพราะว่าเขาคิดว่า ชาวเมืองนีนาเวเนี่ยไม่ได้ดีพอหรือว่าอาจจะไม่คู่ควรกับการได้รับพระเมตตาจากพระเจ้านะครับ หลายครั้งที่เดียวครับพี่น้องเราอาจจะเป็นแบบนั้นเวลาเราทำงานรับใช้นะครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับก็บอกว่า มีผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะครับอยู่ๆเดินมาบอกศิษยาภิบาลแล้วบอกว่าเขาจะไม่มาโบสถ์นี้แล้วเขารู้สึกว่าคนที่โบสถ์นี้ ไม่น่ารักเลยนินทากันหน้าสื่อใจคด ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้เชื่ออะไรอย่างนี้นะฮะศิษยาภิบาลคนนั้นก็เลยบอกว่า ได้ ผมจะไม่ห้ามคุณ แต่ผมขออย่างเดียวก่อนที่คุณ จะไม่กลับมาโบสถ์ที่คริสตจักรนี้อีกเนี่ยผมขอแค่อย่างเดียวให้คุณถือน้ำ2แก้วที่มีน้ำปริ่มแก้วเลยนะครับ และให้เดินรอบโบสถ์เดินยังไงก็ได้ให้กลับมาหาผมโดยที่น้ำไม่หกเลยนะฮะผู้รับใช้ท่านนี้ก็บอกโอเคเขาทำได้นะครับเขาก็ถือแก้วเนี่ยเดินวนรอบโบสถ์นะครับจนกระทั่งกลับมาหาศิษยาภิบาลที่ห้องนะเขาบอกว่าเขาทำได้แล้วน้ำไม่หกเลย นะฮะศิษยาภิบาลก็ถามว่า คุณได้เห็น คนนินทาคนอื่นไหมระหว่างที่คุณเดิน คุณได้เห็นคนที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างฟังเทศนาไหม คุณเห็นคนที่เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้สนใจการนมัสการไหม ผู้ชายท่านนี้บอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยเพราะเขาจดจ่ออยู่กับการเดินแก้วน้ำนะเพื่อไม่ให้น้ำมันหก นะศิษยาภิบาลจึงสอนบอกว่าเหมือนกันครับการที่เรารับใช้พระเจ้าการเรามาคริสตจักรเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะไม่ได้จดจ่ออยู่ที่มนุษย์ นะฮะโยนาเองก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเขาใช้อารมณ์นะในการตัดสินใจนั่นหมายความว่าเขากำลังจดจ่ออยู่ที่ตัวมนุษย์มากกว่าจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะฮะในบทที่2นะครับเรามาอ่านต่อนะฮะโยนาถูกอมไว้ในปากปลาเรียบร้อยนะครับหลังจากบทตอนท้ายๆบทแรกถูกโยนลงทะเลนะครับ ปลาก็มาอมโยนาไว้ในปากนะฮะ ในปากตอนผมอ่านนะผมจินตนาการว่ามันคงต้องทั้งมืดทั้งเหม็นทั้งเหนอะทั้งแบบทั้งเหนียวทั้งแบบมันไม่ใช่เป็นสถานที่ที่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อโยนาร้องทูลกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่ที่นั่น แม้ในปากปลาจะไม่มีใครเลยแต่เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าอยู่ที่นั่นนะครับหลายครั้งทีเดียวครับที่เราจะเห็นพระเมตตาของพระเจ้าจริงๆในยามทุกข์ยากลำบาก เวลาเราสนุกเราสบายเราไม่ได้ติดขัดไม่ได้อะไรนะฮะเราอาจจะลืมพระเจ้าไปเลยนะแต่พออยู่ในช่วงสถานการณ์ที่วิกฤตจริงๆนะครับ พระเจ้าอยู่กับเราครับพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราไปไหนนะโยนาได้ร้องทูลกับพระเจ้านะครับขอพระเมตตาจากพระองค์นะฮะและนำไปสู่บทที่3ที่เมื่อโยนาได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าแล้วนะครับ ปลาก็มาคายโยนาบนแผ่นดินนีนาเวนะ โยนาออกไปประกาศนะฮะให้กับชาวเมืองนีนาเวแม้โยนาลึกๆเขาไม่ได้เต็มใจที่จะทำแต่โอเค พระเจ้าใช้เขาทำนะฮะ แต่เชื่อว่าลึกๆในหัวใจของโยนาเนี่ยโยนาไม่ได้ปรารถนาที่คิดว่าจะให้พวกเขาได้เชื่อ ในสิ่งที่โยนาประกาศนะครับ แต่คดีมันพลิกตรงที่ว่าเมื่อโยนาไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะให้กับชาวเมืองนีนาเวสิ่งที่เกิดขึ้นคือตั้งแต่กษัตริย์ยันทาสทุกคนสวมผ้ากระสอบกลับใจใหม่กันทั้งเมือง จริงๆมันเป็นสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะหรือผู้รับใช้พระเจ้าสักคนหนึ่ง ได้เห็นแล้วควรเป็นภาพแห่งความชื่นชมยินดีแต่สิ่งที่โยนารู้สึกเขากลับรู้สึกไม่พอใจ นะฮะ เขาหนี นะครับเขาหนีพระเจ้า นะครับทำให้ เขารู้สึกว่า ทำไมล่ะ อยากจะรับใช้แต่มันก็ยังมีความรู้สึกแห่งความไม่พอใจที่จะต้องไปทำสิ่งเหล่านี้นะครับ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็บอกว่ามีคุณพ่อกับลูกชายนะฮะเป็นเจ้าของสวนมะม่วงนะครับซึ่งมีคุณป้าข้างๆบ้านอยู่ติดกันนะครับ คุณป้าข้างบ้านก็จะคอยมาสอดส่องคอยดูว่าบ้านนี้มีอะไรไหมคุณพ่อคุณลูกทำอะไรมีใครมี เพื่อนบ้านแบบนี้บ้างไหมครับนะเขาห่วงเรานะเขาก็ห่วงใยนะสอดส่องดูแลนะฮะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งครับคุณป้าท่านนี้นะครับได้เอาไม้สอยมะม่วงนะครับสอยมะม่วงจากบ้านของเด็กชายคนเนี้ย ไปที่บ้านตัวเองครับก็ว่าง่ายๆคือขโมยนั่นแหละนะครับ เด็กชายคนนี้ไม่พอใจครับวิ่งไปฟ้องพ่อบอกว่าพ่อเนี่ยป้าข้างบ้านมาขโมยมะม่วงบ้านเรา พ่อก็เลยถามโยนา คุณพ่อเลยถามลูกบอกว่า มะม่วงในสวนเรามีอีกเยอะไหมลูก เพราะลูกก็วิ่งไปนับแล้วบอกโอ้โหนับไม่หมดเลยพ่อมีเยอะมากนะพ่อเลยบอกว่าเดี๋ยวเราหากระบุงใหญ่ๆมาลูกมาเดี๋ยวเรามาสอยมะม่วงเก็บลงมา ลูกก็ดีใจครับคิดว่าที่พ่อสอยมะม่วงลงมาเนี่ยเพราะต้องการจะเก็บมะม่วงไว้นะไม่ให้คุณป้าเนี่ยมาขโมยในวันหลังนะปรากฏว่าเมื่อสอยมาจนเต็มกระบุงใหญ่เนี่ยคุณพ่อได้อุ้ม กระบุงเนี่ย ไปเคาะที่ประตูข้างบ้านคุณป้าข้างบ้านนะคุณป้าข้างบ้านก็เปิดออกมาด้วยความหวาดระแวงนะครับ คุณพ่อท่านนี้ก็เลยบอกว่าคุณป้าครับผมเอามะม่วงมาฝากนะเราอยู่ข้างบ้านกันเรามีอะไรเราช่วยเหลือกันนะครับมีอะไรบอกผมได้เลยบอกผมกับลูกชายได้เลยนะครับ ตอนนั้นคุณป้าก็รับมะม่วงมานะครับคุณป้าบอกไอ้หนุ่มเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณป้าก็หายไปหลังบ้านพักใหญ่นะระหว่างที่คุณป้าหายไปหลังบ้านลูกก็บอกว่าพ่อทำไมเอามะม่วงมาให้เขาล่ะเขาขโมยมะม่วงบ้านเรานะ พ่อบอกใจเย็นๆลูกเดี๋ยวลูกคอยดู คุณป้าก็กลับมาจากหลังบ้านนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านเอาเนี่ยคุณป้าให้ ไข่เนี่ยเต็มตะกร้าเลยนะฮะเอาให้คุณพ่อนะครับตอบแทนที่คุณพ่อเอามะม่วงมาให้ คุณพ่อได้สอนลูกชายบอกว่า มะม่วงเรามีเยอะมากเลยลูกเรากินไม่หมดหรอก ถ้าเราไปเอาเรื่องเขา เราจะสูญเสียความสัมพันธ์ แต่ทำไมพ่อ จะต้องหวงสิ่งที่มีอยู่มากมายที่เรามีไม่หมดอยู่แล้ว เราใช้สิ่งเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์กับเขาไม่ดีกว่าหรือ สิ่งที่พระเจ้าได้สอนต่อมานะครับทำให้โยนาได้เรียนรู้ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า โดยการใช้อุปมานะครับสอนเรื่องต้นละหุ่งนะครับ พระเจ้าให้ต้นละหุ่งงอกขึ้นมานะครับบังร่มเงาโยนานะครับทำให้โยนารู้สึกสบายนะครับมีความสุขนะฮะแดดร้อนๆมีร่มเงามาบังนะครับของใบต้นละหุ่งนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นพระเจ้าได้ให้หนอนมากินต้นละหุ่งทั้งต้นหมดเลย นะฮะ เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอย่าเป็นเหมือนโยนาในบทนี้นะครับแค่ร้อนนิดร้อนหน่อยแล้วบอกว่าพระเจ้าขอให้ลูกไปตายเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ โยนาแค่ไม่พอใจครับว่าทำไมอ่ะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาทำให้เขามีความสุขดีแต่ทำไมพระเจ้าต้องให้หนอนมากินต้นละหุ่งนี้ด้วยนะ พระเจ้าสอนไว้นะครับในพระธรรมโยนาบทที่4บทสุดท้ายบอกว่าทำไมเจ้าต้องห่วงในสิ่งที่เจ้าไม่เป็นเจ้าของ นะครับ ชาวนีนาเวนะฮะ120,000 คนเนี่ยขวาไม่รู้ซ้ายไม่รู้เขายังไม่รู้เลยว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานั่นหมายความว่าเขาไม่รู้อะไรคือความจริงของการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องก็คือการที่เขาได้รู้จักพระเจ้านั่นเองนะครับพี่น้องครับวันนี้เราหวงสิ่งที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่าครับ เรารู้สึกว่าคนบางคนในชีวิตของเราเขาไม่คู่ควรกับการได้ยินข่าวประเสริฐหรือเปล่าครับ คนบางคนในชีวิตเราเรารู้สึกว่าพระเจ้าขอให้พระเจ้าลงโทษเขาเลย พระเจ้าต้องยุติธรรมพระเจ้าลงโทษเขาเลยคนคนนี้มันไม่สมควรได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ ถ้ายังมีคนแบบนั้นอยู่ อย่าหวงข่าวประเสริฐไว้เลยครับข่าวประเสริฐเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา เรามีหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐ ในการนำสิ่งที่ไม่ใช่ของของเราเนี่ย ไปมอบให้กับผู้อื่น ดังนั้นแล้วอยากจะหนุนใจนะครับพี่น้องครับจากพระธรรมโยนา เราเองเนี่ยเราได้เห็นว่าโยนานะครับปฏิเสธพระเจ้าอีเวนถึงแม้ว่าเขากลับใจในตอนช่วงบทที่2ที่3เขาก็กลับมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะฮะ สิ่งที่โยนาได้สอนผมในตอนสุดท้ายเมื่อผมอ่านจบทั้งหมดนะครับผมอยากจะสรุปว่า พี่น้องครับ ทางออก ของการใช้อารมณ์ คือปัญหาครับ แต่ทางออกของการใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า หรือการเชื่อฟังพระเจ้านำมาซึ่งสันติสุขครับ ย้ำอีกครั้งนะครับทางออกของการใช้อารมณ์คือปัญหาแต่ทางออกของการเชื่อฟังพระปัญญาที่มาจากพระเจ้านำไปสู่สันติสุข อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านในวันนี้นะครับที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวของโยนาที่เราจะไม่เชื่อแค่ครึ่งครึ่งกลางๆแต่เราจะเชื่อทั้งหมดหัวใจของเรา เราจะไม่เป็นแบบโยนาที่หวงข่าวประเสริฐเอาไว้หวงพระคุณของพระเจ้าเอาไว้กับตัวแต่เราจะแจกจ่ายสิ่งเหล่านี้เราจะนำสิ่งเหล่านี้ออกไปสู่ผู้คนอีกมากมาย วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับในพระธรรมโยนาแล้วก็ในตอนถัดไปนะครับผมจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ